แต่งล้อ Modulo แท้จากโรงงาน Honda นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะฮะควบคุมความเร็ว ให้คงที่เวลาเราเดินทางไกลนะครับเบาะไฟฟ้านะฮะแปดทิศทางขยับไปข้างหน้า ด้านหลังนะฮะส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะฮะสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแล้วก็เก็บสัมภาระได้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นลายคอนโซลไม้หรูหรามากสามารถ เปิดออกมานะฮะเอื้อมมือเข้าไปหยิบของได้นะฮะยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยครับแม็กนะฮะ Modulo แท้นะฮะ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถมือสองยโสธรแล้วก็จุฑาภัณฑ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมากับรถ เก๋งซีดานรุ่นใหญ่ Honda Accord ครับผม ตัวนี้ ผมมีข้อมูลในมือที่มานะฮะ หน้าเล่มบอกว่ารถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบ รถปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดสี่ ครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า นะครับคันนี้ ดูด้วยกันนะเดี๋ยวมาดูด้วยกัน คันนี้นี่ มีชุดแต่ง Modulo ด้วยนะครับ อ่ะดู อ๋อเป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Accord รุ่นพิเศษ Limited เลยนะครับ สเกิร์ตข้างนะฮะล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับ โอ้นี้อ่าลงเป็นสิบแปดนะครับปกติ <coughs> จะเป็นอ่า สิบเจ็ดนิ้วตัวนี้ลงเป็นสิบแปด เป็นชุดแต่งล้อ Modulo แท้จากโรงงาน Honda นะครับ <coughs> กระจกมองข้าง เป็นมีรุ่นอ่ามีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นรุ่นตัวไหนนะครับอ่าเราหมุนด้านข้างสีดำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ i V Tech ครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี สองพันสี่ร้อย ลิตร Modulo นี่คือโลโก้ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาสี่ตัว นะฮะรุ่น สองจุดสี่ อี แอล นะฮะเกียร์อัตโนมัตินะฮะปี สองพันสิบ เดี๋ยวเข้ามาข้างในกันเลยอ่ะดูข้างในด้วยเดี๋ยวเล่าไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในอันนี้ผมบอกว่าเป็นรุ่นตัวท็อป ของปี สองพันสิบ เป็น สองจุดสี่ อี แอล อี แอล มันมันเป็นยังไงนะฮะ ตัว สองจุดสี่ อี แอล เนี่ยออปชั่นที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะมี ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาตรฐานอยู่แล้วด้านข้างนะครับจะมีม่านนิรภัยแล้วก็ถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ตรงนี้ครับผม พวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction นะควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะฮะควบคุมความเร็ว ให้คงที่เวลาเราเดินทางไกลนะครับ มีตรงนี้ด้วยปุ่ม Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับผมเป็นตัวห้า speed ที่เราเห็นนะครับ อ๋อคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนะฮะ ไมล์น้อยมาก ตรงนี้มีระบบบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ อัตโนมัตินะครับผม อืม เอ่อ เครื่องเสียง ตามสเปคนะฮะ เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงมีซับวูเฟอร์นะฮะ จะแตกต่างจากตัว E ธรรมดานะฮะ นี่คือ option ที่เหนือกว่านะครับผม ตรงนี้ครับผม มีม่านบังแดดด้านหลังนะ กดเข้าไปครับ ม่านบังแดดเห็นไหมครับ นี่คือรถของผู้บริหารนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับผม ออยากให้มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ มีโลโก้ Accord เป็นไฟ ด้านข้างนะฮะ ช่วยสังเกตแล้วก็ความหรูหรา นะฮะ อ่าฮะเบาะไฟฟ้านะฮะแปดทิศทางขยับไปข้างหน้า ด้านหลังนะฮะ เอียงเบาะ นะฮะเอียงเข้าเอียงออกส่วนตัวนี้ เป็น ความโน้มความเอ็นของเบาะด้านหลังนะฮะเหมือนนวดเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ยังมีนี่นะฮะ option ตรงนี้ ปรับ ปรับเบาะสูงต่ำก็ได้นะฮะนี่ฮะ option หนึ่งที่จะให้แสดงนะฮะกระจกพับนะฮะ เห็นไหมครับ นี่กระจกพับนะครับผม กระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยจะปรับอัตโนมัตินะครับเวลาถอยหลังมันจะปรับให้เราอัตโนมัติ ดูด้านหลังนะฮะมีอะไรโชว์อีกนะมีแอร์ด้วยนะฮะแอร์ด้านหลังนะฮะ ปรับอิสระนะฮะสูงต่ำ แรงนะฮะปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะฮะสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแล้วก็เก็บสัมภาระได้เก็บของเล็กน้อยนะฮะเป็นลายคอนโซลไม้หรูหรามากแล้วก็บริเวณตรงนี้นะฮะ สามารถ เปิดออกมานะฮะเอื้อมมือเข้าไปหยิบของได้นะฮะในห้องเก็บของด้านหลังนะฮะ โอ้โหมาดูด้านหลังครับผม มาดูด้านหลังมีอะไรบ้างนะฮะ ห้องเก็บสัมภาระเดี๋ยวเราดูข้างหลังกัน ยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยครับแม็กนะฮะ MODULO แท้นะฮะ เครื่องมือนะฮะไม่ได้ใช้เลยยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ สวยมากเลยครับ อ๋อนี่คืออะไรครับผม เดี๋ยวเราเห็นนะผมจะดึงนะ ดึงปั๊บอะไรจะเกิดขึ้นนะ สามารถที่จะ พับเบาะได้นะฮะ ห้องเครื่องนะฮะฝากระโปรงหน้าโช้ค ผู้หญิงเปิดได้ง่ายๆฮะเวลาเช็ครถได้สบายๆเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับสี่สูบ iVTEC ดูครับดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ ไม่มีตำหนิเพราะว่าเจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาติเป็นผู้บริหาร ของบริษัท รถหรูรถผู้บริหารไมล์น้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Honda Accord ฟรีดาวน์ ส่งงวดแค่ แปดพัน แปดสิบสี่ งวด เก้าพันเจ็ดสิบสอง งวด โทรมาหาเราจุฑาภัณฑ์ออโต้ในเมืองยโสธร เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า สามเก้าหนึ่ง หกเก้าสองแปด วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมาก